โอเคครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ เพื่อนๆคนไหนที่เข้ามาดูยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กดติดตามก็ กรุณานะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจ ให้ กันและกันนะครับสำหรับวันนี้เพื่อนๆ ก็รุ่นแรก คือ พยายามที่จะเห็นบอกเห็นไหมผมเนี่ย เน้นตลอดเวลาคุยกับเข้ามาชมช่องผมนะเก็บพระให้เก็บอะไรรุ่นแรกรุ่นที่มีประสบการณ์ นะ รุ่นที่สร้างด้วยมูลค่าไอ้ เขาเรียกว่าอะไร วัตถุดิวัตถุที่ทำก็คือมีมูลค่าเช่นทองคำทองเงินนาคอะไรอย่างเงี้ยนะท่องไว้เลยเพื่อนรุ่นแรกรุ่นประสบการณ์รุ่นสร้างมา รุ่นที่สร้างน้อยรุ่นที่มัน นะ เขาเรียกอะไรอ่ะมีราคาเล่นหากันในตลาดกัน อยู่ประมาณอย่างเงี้ยบางทีเราไปเจอภาพพวกเนี้ย เราก็อาจจะไม่ได้เจอแบบ นะครับแพงๆหรอก นะ แต่ท่านก็เลือกไอ้สิ่งที่มันพระที่มันดูแล้วสวยๆแล้วกันสวยแล้วไม่แพงก็โอเค เก็บเลยอย่างน้อยเนี่ย นะเรารู้ประวัตินะเรารู้ประวัติว่าถ้าเราเป็นคนพื้นที่เนี่ยเราก็จะรู้ประวัติ หลวงพ่อว่าท่าน นะ มีความ เก่ง ยังไงเก่งแบบไหน นะแคล้วคลาดส่วนใหญ่เนี่ยพระทางใต้เราวันนี้ผมก็เอาหลวงปู่แสงมาให้ดูนะลืมบอกไป เป็นหลวงปู่แสงนะครับ เป็นวัดตาชีนะจังหวัดยะลานะครับเป็นสร้างก็ปีลึกเหมือนกันสามสิบกว่าปีละปีสามหก และที่สำคัญเนี่ยมันเป็นรุ่นเสาห้าคำว่าเสาห้าเนี่ยก็เป็นความหมายอันหนึ่งเพื่อนๆต้องจำให้ได้เลยนะ คำว่าเสาห้าเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบว่าเขาเรียกว่าแหมคนที่เกิดเสาห้าหรือใครที่จะปลุกเสกพระเครื่องเนี่ยคำว่าเสาห้าคือเป็นวันแข็งไง วันแข็ง วันที่แบบโอ้โห นะทำพิธีอะไรมันก็ขลัง ศักดิ์สิทธิ์เนี่ย นะแต่แล้วมันก็ไม่ได้เกิดมาบ่อยๆทุกปีด้วยนะเสาห้าเนี่ยมันก็เกิดนะบางทีมันช่วงไหนมันเกิดนะครับก็ นะ คืออยากฝากให้เพื่อนๆได้รู้จักไว้ นะปลุกเสกเสาห้าเสาห้าถ้าเราก็จะได้ยินกันบ่อยๆการจะทำพิธีปลุกเสกพระเนี่ยหรือทำพิธีอะไรก็แล้วแต่หรือลูกคนไหนเกิดมาช่วงเสาห้านี่ก็ถือว่า ดวงแข็งสุดๆมหามงคลสุดๆนะ นะครับนี่ก็เหมือนกันนี่คือหลวงปู่แสงนะ นะครับหลวงปู่แสงท่านก็ปลุกเสกในเหรียญแรกของท่านเนี่ยท่านทำในเสาห้าเลยท่านทำในวันเนี่ย เขาเรียกว่ารุ่นเสาห้าด้วยซ้ำเห็นไหม เป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับ สร้างในปีสามสิบหก เป็นของจังหวัดยะลานะ ข้อมูลลึกๆประวัติลึกๆท่านก็เข้าไปดูที่ Google กัน Google กัน นะครับเพราะอะไรเพราะการเรียนรู้พวกนี้ผมนึกว่ามัน ใครสนใจอยากได้ความรู้มากหรือได้อยากความรู้เพิ่มเติมจากที่ผมได้พูดได้เอามาให้ท่านดูหรือเอามาคุยกับท่านแล้วเนี่ยท่านก็ไปหาข้อมูลเพิ่มเติม การเรียนรู้เพิ่มเติมมันเป็นสิ่งดีมันจะทำให้ท่านได้เข้าใจและเห็นอะไรมากกว่าที่ อาจจะฟังผมอย่างเดียวมันอาจจะได้ข้อมูลไม่ครบด้วนไม่ครบด้านนะครับแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ผมพูดไปแล้วมันอาจจะ ถูกผิดก็ เพื่อนก็ทักเข้ามานะเข้ามาคุยกัน เข้ามาคุยกัน นะครับแต่ก็ถึงบอกว่าถ้าเพื่อน อยากจะดูกันไปแบบเออคุยกันไปยาวๆดูกันไปเยอะๆนะ สัพเพเหระเอาเรื่องมาคุยกัน นะครับก็ เข้ามาติดตาม นะสิ่งสำคัญสุดคือติดตามและกดแชร์ให้เพื่อนๆคนที่เขาไม่รู้ ได้รู้กัน นะเอาละวันนี้ก่อนจะดูพระก็เรามาคุยกัน นะ อีกนิดหน่อย วันก่อนๆคือคลิปก่อนๆผมก็เคยเอาไอ้ เอาพระเนี่ย นะ ไปถามหรือว่าเอาไปให้กับ นะ ไอ้ระบบ เอ ไอ อ่ะ หรือเขาหรือที่เราจะคุยกันก็คือที่ที่เรามีแอปเขาเรียกแอป Chat จี พี ที เนี่ย โอ้ทำมาหลายองค์นะทำหลายองค์ องค์ที่แบบว่ามีคนสนใจอ่ะองค์ที่บางองค์นี่คนเข้ามาดูเยอะนะ ในระยะเวลาไม่นานเนี่ยและไม่กี่วันเนี่ยคนเข้ามาดูพระเนี่ยเยอะมาก ถ้ากับว่าแสดงซึ่งอะไร ซึ่งความสนใจไงเพื่อนเมื่อมีคนสนใจผมก็เลยเอาไปถาม Chat จี พี ที ดูหรือบางทีผมก็ข้องใจตัวเอง นะในตาเรามองแล้วเอ้ยเราดูแล้วเนี่ยมันน่าจะเป็น ดีนะน่าจะน่าจะเป็นอย่างง้น่าจะเป็นอย่างนี้เราก็เลยบอกว่าเอาละ เมื่อมันมีระบบ Chat จี พี ที นี่นะมันใช้ เอ ไอ เอ ไอ ก็คือระบบการตรวจเขาเรียกว่าอะไรโอ้โหมันก็คำว่า เอ ไอ นี่คือมันรู้ทุกเรื่องอะ ดีไม่ดีมันรู้ดีมากกว่าไอ้ Google เราอีกนะ ไอ้ Google เราเนี่ยเราว่าเราเราอยากรู้อะไรเราไปถาม Google ถูกไหม ไอ้ที่เราได้ยินได้ยินมาเนี่ยนะครับมีอะไรไม่รู้แล้วกดเข้าไปหาเซิร์ชข้อมูลหาใน Google ได้ Google ก็จะบอกเราว่าอย่างนี้อย่างนี้แต่ Google ไม่มีระบบการตรวจสอบ ไม่มีระบบการวิเคราะห์ข้อมูล วันนี้มันมีระบบที่เขาเรียกว่าอะไร เทคโนโลยีชั้นสูงอ่ะ ท่านเอารูปพระถ่ายลงไปแล้วนะฮะ เขาสามารถวิเคราะห์ให้คุณได้เลยว่าเป็นพระรุ่นอะไรเขาถามเข้าไปแต่บอกชื่อเข้าไปเขาก็ไปหาข้อมูลเอาพระของเราเนี่ย นะที่เราส่งเข้าไปเนี่ย นะครับเขาให้จำกัดแค่สิบรูปภาพ นะเพื่อนๆก็ถ่ายให้มันละเอียดหน้าหลังถ่ายโน่นถ่ายนี่ให้มันเห็นหลายๆมุมอ่ะ นะ ก็ส่งเข้าไปแล้วก็ถามเขาแล้วบอกให้เขาวิเคราะห์ให้ล่ะ นะถามจริงถามเก๊ถามมันถึงยุคไหมเนื้อโลหะอะไรคือคำถามอะไรคุณตั้งเข้าไปเลย ตั้งเข้าไปคุณอยากรู้คุณถามเข้าไปคุณสนใจอะไรคุณถามเข้าไป นะ โอ้ผมว่า มันดีนะ อย่างน้อยมันก็ทำให้เราได้รู้ว่า เฮ้ยไอ้สิ่งที่เรามีอยู่เนี่ย สิ่งเราแคลงใจอยู่เนี่ย ถ้าเราดูในสายตาเราแล้วว่ามันมีโอกาสมันน่าจะเป็นผ้าดีแล้วมันผมก็ส่งเข้าไปในกลุ่มเพื่อนๆอย่างเงี้ยทำ YouTube เนี่ยทำช่องเนี่ย แต่ละ อี พี อี พี ไปเนี่ย ผมก็เออมีคนเข้ามาดูหมายว่าทุกคนบางคนก็ยกนิ้วมั่งไม่นะยกนิ้วว่าดิ เราก็ยังไม่ชัวร์เพราะเรายังไม่ได้ออกไป สู่กระบวนการในการตรวจสอบกับคนบุคคลภายนอกไง ไอ้บุคคลภายนอกก็คิดอีกต่ออีกแหละ ดูเป็นหรือเปล่าหรือดูแค่ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่นะน่าสงสัยกับตัวเราไงเฮ้ยเราไปเจอคนดีก็ดีไปเราไปเจอคนที่เขาเป็นคนรู้จริงก็ดีไป นะแต่ถ้าเราไปเจอกับคนที่มันไม่รู้จริงแล้วมันบอกว่าอย่างว่าอย่างนี้มันก็อายละ ฉะนั้นแล้วนะเพื่อนๆสรุปก็คือว่าเบื้องต้น นะเบื้องต้นเพื่อนๆก็ ทำทางที่ผมบอกอ่ะ คุณไปโหลดแอป ChatGPT มา แล้วคุณก็ส่งไปให้เขาวิเคราะห์เบื้องต้นดูถ้าเขาบอกว่ามีโอกาสก็ลองไปต่อสิว่ามันใช่อย่างที่ผมพูดไหม นะค่อยเอาให้บุคคลภายนอกดูให้คนอื่นเขาดูหรือไป เขาจะแนะนำอ่ะว่าคุณจะส่งประกวดได้ไหมคุณจะไปอะไรอย่างให้ใครรับรองดูเขามีข้อมูลให้เราหมดนะการวิเคราะห์เขาก็ทำเป็นวิเคราะห์เป็นข้อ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 มาให้เรา ลองดูนะครับเพื่อนเทคโนโลยีเทคโนโลยีพวกนี้นะเป็นของใหม่และของที่แบบว่า ต่อไปถ้ามันดีที่ผมบอกอ่ะมันอาจจะทำให้วงการพระเครื่องเราพัฒนาได้ไกลกว่านี้ ได้ไกลมากขึ้นได้มาตรฐานมากขึ้น นะระบบว่า เซียนหรือว่าใครเก่งกว่าใครเนี่ยอาจจะไม่เกิดขึ้นละ คอมพิวเตอร์เป็นตัวที่จะบอกว่าของคุณแท้หรือเก๊ถึงยุคไม่ถึงยุค นะพิมพ์เพิ่มตรงไม่ตรง นะครับเพราะมาตรฐานเขาเอาเข้าไปสู่ระบบ เอ ไอ หมด นะครับโอเควันนี้เพื่อนๆมาดูนะดูพระก็ที่บอกอะนะเราดูแค่ เพื่อนๆก็ดูดูกายภาพไงเพื่อนๆดูพิมพ์ดูกายภาพนะหน้าตาหลวงพ่อต้องเป็นอย่างนี้นะพิมพ์นะเหรียญต้องเป็นอย่างนี้เขาเรียกว่าพิมพ์ไง เมื่อพิมพ์มันตรงนะเพื่อนๆก็ค่อยมาวิเคราะห์อะไรความคมเห็นไหม ความคมของเหรียญนะครับนะความคมพิมพ์ตรงแล้วก็ดูความคมชัดความเรียบร้อยงานเนี่ยเห็นไหม งานที่เป็นงานจริงแท้ๆงานดีๆเนี่ยอย่างเงี้ยนะเขาก็จะงานเขาจะเรียบร้อยเพื่อนๆดูเลยเนี่ยการล้มการมันไม่มีอ่ะ นะเห็นไหม และอีกอย่างเนี่ยของพวกนี้มันเป็นของใหม่ๆราคาไม่สูงเขาก็ไม่ค่อยเก๊กันและมันเก๊ยากมันเก๊แล้วเดี๋ยวมันเก๊รุ่นพวกเนี้ย มันไม่ค่อยเก๊เพราะอะไรเพราะหนึ่งอะ ข้อมูลในพระเนี่ยเห็นไหมราคาก็ไม่สูงมากมายก็ นะครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่มันมีราคาเมื่อนั้นแหละนะเพื่อนๆนะรับรองงานก๊อปปี้ก็มาแน่นอน แต่ส่วนใหญ่นะที่เราเจอการปลอมกันแล้วก็จะเป็นพระดังๆพระพวกที่ นะมีมูลค่าสูง นะพระดังพระโบราณอย่างเงี้ยพระเก่าๆโบราณโบราณนะ นะครับ จะมีการปลอมเยอะ อ่ะยิ่งพระสมเด็จอย่างเงี้ยปลอมกันมาเป็นแบบ มากกว่าของแท้เยอะแยะไปหมดเจอไปทั้งไหนก็เจอสมเด็จ หล่อของหลวงพ่อเงินเหมือนกันนะ หล่อหลวงพ่อเงินก็เหมือนกัน รูปหล่อหลวงพ่อเงินก็โอ้โหสารพัดนะเยอะแยะไปหมดอย่างเงี้ยครับเขาเรียกว่าพระที่มีราคาพระที่ดัง นะอย่างเกจิอาจารย์ดังๆอย่างเงี้ย แน่นอนอ่ะมันต้องมีเพื่อนๆก็ดูเนี่ยเพื่อนๆเห็นไหม นะผมไม่ห่วงเลยอย่างเงี้ยเพื่อนๆต้องดูเป็นแล้วล่ะเพราะว่าดูหลายคลิปแล้วการวิเคราะห์การดูความเรียบร้อยเป็นหลักการดูกายภาพนะแค่อยากจะแนะนำให้เพื่อนรู้ว่าเออพื้นที่เพื่อนๆน่ะที่เข้ามาเป็นสมาชิกผมหรือว่า เข้ามาติดตามช่องผมเนี่ยได้รู้ว่าเออเหรียญอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าเหรียญรุ่นแรกนะหลวงปู่แสงนะ พิมพ์หน้าตาต้องเป็นแบบนี้แบบนี้นะครับ จะได้ไปเจอเผื่อท่านไปเจอในบ้านบ้านญาติบ้านพี่น้องหรือว่ายังไงตลาดพระหรือแล้วแต่ท่านเจอท่านก็เก็บได้ นี่คือรุ่นแรกเพราะเขาไม่ได้ บอกเลยว่าเป็นรุ่นแรกนะครับ นะเขาไม่ได้บอก แต่ว่านี่คือรุ่นแรกนะครับและสร้างในเขาเรียกว่าอะไร เสาห้าเห็นไหมมันจะเป็นวิธีเสาห้าด้วยเห็นไหมเสาห้า อย่างนี้นะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆไว้เท่านี้นะครับเดี๋ยวคุยกันต่อคลิปใหม่ก็จะมาเล่าเรื่องระบบ เอ ไอ ให้ละเอียด นะให้ฟังฟังกันให้มันเข้าในในความรู้สึกของท่านว่าเออมันมีอย่างนี้อย่างนี้จริงๆโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบพระคุณทุกท่านอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะเดี๋ยวเจอพระบ้านท่านแล้วท่านจะนะถ้าท่านไม่ติดตามท่านจะตกรถตกรถไอ้ตดไอ้ตกรถ <laughs> ไม่ได้ดู นะครับโอเคครับสวัสดีครับ